ครูสายใจนะคะจากที่ได้ร่วมงานกันมานะคะครูสายใจเป็นผู้นำที่ดีมากเลยนะคะอยู่โรงเรียนครูสายใจก็จะเป็นคนนำน้องๆทำงานนะคะ ทำงานทุกๆด้านเลยนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็ช่วยเหลืองานทุกงานของโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นงานสอนหรือกิจกรรมงานพิเศษนะคะ แล้วก็นำน้องๆร่วมกับกิจกรรมของชุมชนเป็นประจำค่ะ อ่าแล้วก็เวลาทำงานครูสายใจก็จะเป็นที่ปรึกษาทุกเรื่องเลยนะคะให้กับน้องๆแล้วก็อ่าเป็นผู้ที่สร้างความสามัคคีในการทำงานเป็นทีมนะคะและที่สำคัญนะคะครูสายใจเป็นคนที่มีความรักความเมตตา ทุ่มเทเอาใจใส่ต่อลูกศิษย์มากนะคะและเป็นคนที่ สนใจดูแลลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องความประพฤตินะคะแล้วก็ ดูแลลูกศิษย์ทุกคนเป็นอย่างดีเลยค่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนกับคุณครูค่ะ
ค่ะครูสายใจนะคะเป็นครูที่ทุ่มเท ใส่ใจผู้เรียนนะคะในเวลาว่างเราก็มักจะเห็นครูสายใจนะคะค้นหาสื่อการสอนหรือวิธีการต่างๆที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาให้กับผู้เรียนและมักจะเห็นท่านนะคะคอยสอนซ่อมเสริมให้กับผู้เรียนอยู่เสมอนะคะ ในด้านการทำงานครูสายใจเป็นต้นแบบเป็นครูที่มีความสามารถในหลายๆด้านเป็นผู้นำนะคะเป็นพี่ที่คอยให้คำปรึกษากับน้องๆในเรื่องการทำงาน มีความสามารถเก่งทางด้านวิชาการด้านเทคโนโลยีนะคะเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตนะคะถือว่าเป็นครูต้นแบบทั้งในด้านการครองตนครองคนและครองงานค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะ การร่วมงานกับคุณครูสายใจนะคะที่เราเรียกคุณครูสายใจว่าพี่ก๊อฟนะคะก็คือพี่ๆอะค่ะก็ให้ความเป็นกันเองในเรื่องของการทำงานนะคะเรื่องของการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะความประทับใจในเรื่องของ การทำงานกับพี่ก๊อฟอะค่ะก็คือพี่ๆพี่เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการทำงาน อบรมสั่งสอนน้องๆแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนะคะแล้วก็ ให้คำปรึกษาน้องๆได้ตลอดเวลาค่ะในการทำงานนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่แล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกันในสังคมบ้านห้วยขมของเรานะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับครูสายใจแก้วเปงนะคะ จากการร่วมงานกันคุณครูสายใจเป็นข้าราชการครูที่มีความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก ด้านการสอนแล้วก็การทำงานกับ ทุกคนกับคณะครูที่โรงเรียนทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ก็จะขอคำแนะนำจากคุณครูสายใจ คุณครูสายใจก็จะคอยช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ยังไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะคุณครูสายใจก็สามารถนำพี่ๆน้องๆในโรงเรียน ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และไม่เกี่ยงงาน แล้วก็เป็นครูที่ทุ่มเทในการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานด้านการสอนด้านหรืองานด้านอื่นๆ ที่ ภายในโรงเรียนที่รับผิดชอบ อย่างเต็มความสามารถแล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่มาอยู่โรงเรียนบ้านห้วยขมนะคะคุณครูสายใจก็เป็นคนที่คอยแนะนำคอยสอนงานต่างๆให้น้องๆ แล้วก็คุณครูสายใจจะมีความตั้งใจในการสอนเด็กๆนักเรียน และให้คำแนะนำเปรียบเสมือนแม่คนที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณครูสายใจนะครับ เป็นคุณครูที่ มีความเป็นผู้นำสูงนะครับ เสียสละ และเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน ระบบการทำงานต่างๆนะครับ แกจะเป็นผู้นำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ครูสายใจถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ในเวลาที่มีปัญหานะครับ คุณครูสายใจก็ให้คำปรึกษาให้กับน้องๆได้ค่อนข้างดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ
เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมได้รับคำสั่งจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งว่า ให้ผมไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านห้วยขม แต่ในวันนั้น ที่ที่ผมไม่อยากมาที่สุดคือ โรงเรียนบ้านห้วยขมครับ แต่วันแรกที่ผมเข้ามารั้วสีส้ม ผมไม่รู้จะทำอย่างไรครับ ผมไม่มีจุดเริ่มต้นครับ ก็เลยผม ไปหาครูสายใจ ว่าผมต้องเริ่มจากที่ไหน ได้บ้าง ปฏิบัติจากที่ไหนได้บ้าง ก็เลยครูสายใจก็ ให้ผม ดำเนินการจัดระเบียบอาคารต่างๆ อันที่หนึ่ง อันที่สองคือให้ผม ดำเนินการทำแปลงเกษตร และพืชผักสวนครัวครับ ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมา คือที่นี่คือที่ผมอยู่และมีความสุขมากที่สุด กว่าโรงเรียนที่ผมเคยอยู่มาหลายๆที่ครับ เพราะว่า ผมอยู่กับครูสายใจคือ ครูสายใจสามารถช่วยให้ผมช่วยได้ช่วยได้ทุกอย่างครับ อย่างเช่น การประเมินพนักงานราชการครับ ผมทำไม่เป็น PowerPoint อะไรทุกอย่างแกจะทำให้ผมหมดเลยครับ และด้านวิชาการครับ ก็ จะช่วยผมแล้วก็จะทำให้ผมทุกอย่าง แต่เท่าที่ผมเคยร่วมงานมา คุณสายใจเป็นคนที่ดีที่สุดและเก่งที่สุดครับ
คุณครูสายใจเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่เป็นผู้นำในการพัฒนาวิชาชีพครู มีความเสียสละแล้วก็อุทิศตนเพื่อส่วนรวม เป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับเพื่อนร่วมงานทุกคน เหมาะสมที่จะเชิดชูเกียรติให้เป็นครูดีศรีอำเภอเมืองค่ะ